วิเคราะห์สารอาหารครับก็คลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำก็เป็น อี พี ดีกว่ามะวิเคราะห์สารอาหารครับของก็คือเพื่อนๆสมาชิกที่อยู่ในในกลุ่มปิดนะครับที่เขาส่งอาหารครับแล้วก็ผมก็จะวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ให้เขาดูว่าเอ้ยเขากินอะไรไม่ถึงอะไรยังไงครับเรามาดูกันครับก็ก็คือแนวทางของผมนะครับผมจะให้กินก็คือทั้งหมด ก็คือสี่ฝ่ามือขึ้นนะครับเขาก็จะมีเท่าไหร่สี่ถึงหกผู้หญิงผู้ชายเท่าไหร่ ห้าถึงแปดอะไรประมาณนี้คือผมก็ทดทดสอบทดลองมานะครับเป็นคร่าวๆนะครับ โปรตีนเขากินยังไงครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องโปรตีนก่อนนะครับก็ให้คุณสังเกตนะครับนี่ครับหนึ่งฝ่ามือยังไง ผมให้ดูภาพแรกนะครับซ้ายขวาข้างบนนะครับมุมขวาสุดนะครับคุณเห็นไหมครับไก่นะครับ ไก่ที่ผมดูนะครับก็ ผมว่ายังไงก็ไม่ถึงไม่ถึงฝ่ามืออ่ะผมผมบอกเลยนะแล้วก็ให้มาดูนะมามาดูข้าวหมกไก่นะครับข้าวหมกไก่ไก่ก็นิดนึงเอาเอาไก่ข้างบนนะครับ ไก่ข้างบนอ่ะขวามือนะครับมารวมกับข้าวหมกไก่นะครับไก่ข้างล่างครับ ก็คือเนี่ยครับเอามารวมกันก็ได้ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับนี่คือฝ่ามือแรกนะครับวิธีการก็คือฝึกดูแบบง่ายฝ่ามือที่สองนะครับ ไข่ไข่มันเนี่ยครับทั้งหมดสามฟองนะครับไข่มันอะประมาณห้าถึงหกฟองนะครับโปรตีนก็ประมาณสี่ฟองนะประมาณสี่ฟองโปรตีนประมาณยี่สิบกรัม ก็ฟองหนึ่งประมาณห้าหกกรัมนะครับ ก็คือหนึ่งฝ่ามือประมาณยี่สิบกรัมอะไรประมาณนี้ครับก็คือถ้าเอาไข่มาดูนะครับหนึ่งสองก็คือไข่ทั้งหมดสามฟองครับ ก็ยังยังไม่ถึงฝ่ามือนะครับก็แค่เรากะกะคร่าวๆนะครับถ้ากินอีกฟองหนึ่งก็มันจะได้ประมาณก็หนึ่งฝ่ามือครับก็เอาสมมุติว่ามันมันครบ มันครบไก่ไข่ไข่ต้มอ่ะสี่ถึงห้าฟองครับก็เป็นฝ่ามือที่สองเรามาดูกันครับอันนี้ก็คือฝ่ามือที่สองผมจะหาผมจะดูสังเกตโปรตีนนะครับ ก็เห็นก็คือมันน่าจะมีเขาบอกว่ามีอาหารเสริมมีเวครับหนึ่งสกู๊ปก็ประมาณยี่สิบ ก็ประมาณก็คือ ก็คือยี่สิบกรดอะมิโนก็ประมาณสามฝ่ามือนะครับแล้วผมก็ไม่เห็นอะไรเลยนะครับแต่ว่าผม จริงๆนะ ก็คือเวย์กินเป็นอาหารเสริมได้แต่ผมจะบอกว่าเวนะครับข้อดีของมันมันมีข้อดีนะครับแคลอรี่มันน้อย กรดอะมิโนโปรตีนมันมันเยอะไงอืมนี่คือข้อดีสำหรับมันเหมาะสำหรับคนที่ลด ลดน้ำหนักนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่คนผอมๆที่กินก็คือกินโปรตีนไม่ค่อยถึงยัดโปรตีนกินอกไก่อะไรแล้วมันมันมันจุกแล้วก็ก็ต้องกินโปรตีนพวกนี้ครับโปรตีนพวกเวย์มันก็มีมีผลดีนะครับ <laughs> แล้วก็เรามาดูนะครับ ก็คือนี้ก็คือไม่ถึงแล้วนะครับ ไม่ถึงไม่ถึงก็ได้ประมาณสามฝ่ามือเอาตีไปครับ แล้วก็เรามาดูไข่มันดีนะครับไข่มันดีเขาเขาคือได้จากไข่ก็คือไข่ต้มนะครับไข่แดงนะเห็นสังเกตไหมครับหนึ่งสองสามสามฟองแล้วก็มีก็คือเขาบอกว่าน้ำมันมะกอกน้ำมันอะไรไม่รู้ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ ส่วนแป้งนะครับคุณไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเรื่องกินแป้งนะครับ คือคุณกินให้อิ่มนะครับแต่ว่าผมจะแนะนำนะครับถ้าก็คือถ้าเป้าหมายคุณต้องการลดไขมันนะครับ ผมแนะนำนะครับถ้าคุณออกกำลังกายเช้านะครับสมมุติว่าคุณคุณกินมื้อแรกตอนเที่ยงหรือกินมื้อแรกตอนเช้านะคุณต้องอัดแป้งให้พอนะครับมื้อที่สองนะครับให้คุณตัดแป้งไปเลยนะครับนี่เคสที่ว่าต้องการลดไขมันนะครับ ส่วนเคสที่ว่าต้องต้องการเพิ่มเพิ่มกล้ามคุณก็กินให้อิ่มปกติครับคุณไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ก็ส่วนก็คือการกินการตัดแป้งนะครับเขาจะใช้ตัดแบบแคลอรี่กับคนคนที่อ้วนมากๆนะครับ เพราะว่าคนที่อ้วนมากๆอ่ะ body fat ยี่สิบ สามสิบขึ้นอ่ะสามสิบขึ้นอ่ะเพราะว่าคนที่อ้วนมากๆนะครับก็คือต้องลดจำนวนแคลอรี่ลงนะครับพลังงานลงให้น้อยลงนะครับ ก็คือในค่า deficit ในค่าลบนะครับ ก็เขาก็เลยให้ตัดส่วนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตไงเพราะว่าส่วนที่เป็นคาร์โบคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งอะถ้ามันกินไม่หมดครับมันจะเป็นพลังงานส่วนเกินก็แค่นั้นเลยครับแต่ว่ามันต้องดูหลายปัจจัยนะครับ พลังงานส่วนเกินไม่ใช่ว่าดูแต่แป้งเดียวนะก็คือดูทั้งโปรตีนไขมันดูทุกอย่างนะครับพลังงานแคลอรี่ครับโดยรวมที่อาหารที่เรากินต่อวันนะครับ ซึ่งคนธรรมดานะครับก็คืออย่างพวกเราที่ไม่ได้อ้วนมากมายคุณอย่าไปกลัวการกินแป้งแต่ถ้าคุณเป้าหมายคุณต้องการลดไขมันน่ะผมบอกเลยคุณต้องเล่นกับแป้งให้เป็นครับคุณต้องรู้ว่าการกระตุ้นอินซูลินก็คือฝึกผมยกตัวอย่างนะ ถ้าฝึกเช้าฝึกเช้ามากินข้าวมื้อแรกอัดแป้งให้พอเลยครับมื้อแรกก็คือจบมื้อสองคุณจะต้องเบานะครับแล้วถ้าคุณมีไลฟ์สไตล์ก็คือออกกำลังกายตอนเย็นนะครับก็มื้อแรกคุณจะมากินตอนเที่ยงก็ได้นะครับคือเดี๋ยวผมมาอธิบายว่ามื้อเช้ามันไม่ได้สำคัญคือมันจะ มันอยู่ที่เป้าหมายเป็นเคสๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวหลายคนก็คือจะมาด่ามาว่าผมว่ามื้อเช้าก็คือสำคัญมันสำคัญนะครับสำหรับ ในแต่ละเป้าหมายเช่นเด็กที่กำลังโตอะไรแบบนี้ครับสำหรับคนวัยกลางคนก็มื้อเช้ามันไม่ได้สำคัญอะไรมากมายมันมันเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายครับ ถ้าคุณออกกำลังกายตอนเย็นนะครับผมแนะนำมื้อแรกสมมติว่าคุณมากินตอนเที่ยงนะครับกินข้าวแค่พออิ่มๆนะครับ แล้วคุณเอาไปเอาแป้งเอาไปอัด เอาไปอัดหลังหลังมื้อที่คุณฝึกออกกำลังกายครับ ก็คือมันมันมีเทคนิคครับก็คือ การกระตุ้นอินซูลินมันมีเทคนิคพวกนี้ก็คือเป็นยิบยิบย่อยๆอ่ะผมบอกเลยบางคนก็คือออกกำลังกายดีมากครับ ออกกำลังกายดีมากแต่ก็คือเล่นกับอินซูลินไม่เป็นบางคนลดไขมันนะครับก็ก็ไม่ lean ก็เหมือนคนในกลุ่มอ่ะก็เหมือนสมาชิกในกลุ่มครับคือเขาเขาพื้นฐานออกกำลังกายดีมากครับแต่ว่าก็คือซิกแพคไม่มีครับไขมันตรงท้องไม่มีนะครับมันมีหลายปัจจัยนะครับก็เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝึกโปรแกรมนะครับก็คืออกหลังขาหนึ่งสัปดาห์นะครับก็คือหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์แล้วก็ไปดูครับโปรแกรม เอช ไอ ไอ ที นะครับถ้าไขมันเยอะคุณจะต้องอัด อย่างน้อยก็คือประมาณสักสองครั้งต่อสัปดาห์นะครับอย่างน้อยต้องมีหนึ่งครั้งครับ เอช ไอ ไอ ที ก็คือ เอช ไอ ไอ ที จริงไม่สามารถพูดเป็นคำๆได้อย่างพุ่งหลังเนี่ยแบบคุณไม่สามารถหายหายใจก็คือพูดไม่ได้อะนี่ครับคือ เอช ไอ ไอ ที นะครับก็ก็คือ ให้ให้ดูนะครับนี่ก็คือบทข้อสรุปนะครับก็โปรตีนน้อยไปครับก็โปรตีนก็ประมาณสามฝ่ามือนะครับส่วนไขมันดีไม่มีปัญหานะครับส่วนแป้งคุณไม่ต้องไปซีเรียสกินไปเถอะครับส่วนข้าวหมกไก่เมื่อนี้คุณไม่ต้องมาดราม่านานทีกินได้ครับไม่ซีเรียสครับผมบอกเลยว่าไม่ซีเรียสครับ นอกจากว่าเคสที่แบบว่าเขาอ้วนจริงๆหรือคนที่ต้องการเห็นผลลัพธ์ไวๆเออพวกนี้ก็คือเปลี่ยนจากข้าวหมกก็เป็นข้าวขาวอะไรแบบนี้ได้ครับแต่อย่างผมผมกินข้าวหมกอะผมบอกเลย <laughs> ผมกินได้ทุกวันผมไม่อ้วน <laughs> ข้าวหมกอะผมบอกเลย และก็เรื่องการก็คือการส่ง ส่งคลิปวิดีโอในกลุ่มปิดนะครับเดี๋ยวผมจะผมจะบอกใหม่นะผมจะวางแผนใหม่ครับตอนนี้ก็คือผมจะให้พักนะครับประมาณ สองถึงสาม วันนะครับพักกล้ามเนื้อก็คือให้คุณหยุดฝึกทุกอย่างนะครับยกเว้น cardio กับท้องก็ฝึกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าคุณจะได้คุณจะได้เข้าใจด้วยว่าให้ส่งส่งส่งก็คือถ้าฝึกในกลุ่มแล้วผมจะอธิบายว่าทำไมวันนี้ต้องส่งท่านี้อ้าวแล้วทำไมพรุ่งนี้ต้องส่งท่านี้คุณจะได้เคลียร์ไงครับถ้าไม่นั้นถ้าพากันต่างคนต่างส่งสเปซสปะคุณจะไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะเอาแล้วทำไมอีกวันต้องส่งท่านั้นอีกวันต้องส่งท่านี้เอาทำไมวันนี้ถึงพักอะไรประมาณนี้ครับอ๋อโปรแกรมคนใหม่นะครับผมบอกเลยว่าโปรแกรมมันก็จะคล้ายๆกันครับฝึกอกหลังขา หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ cardio มันจะมีจำนวนนะครับสองร้อยห้าสิบนาทีอะไรคือมันเป็น guideline ให้เรานะครับไม่ต้องไปอะไรมากมายเดี๋ยวผมผมเอาวิธีง่ายๆมามาบอกครับมันไม่ได้มันแค่เป็น guideline ครับก็คือการฝึกอกหลังขาก็คือการ cardio อะ cardio ไม่ถึงมั่งอะไรมั่งมันเป็น guideline ให้เราครับผมบอกเหมือนกับการฝึก HIIT นะครับคุณไปบอกว่าคนที่ฝึก HIIT cardio ไม่ถึงเขาฝึก cardio HIIT โหดกว่าคุณอีกคุณ cardio แค่ได้แบบบางคนนะครับโซนสองไขมันไม่ลดที cardio โซนสองก็ก็แก๊กแก๊กก็ก็แก๊กมันไปเจอคนที่ว่าเขาเวลามีขีดจำกัดเขาเขาอัด HIIT พุ่งหลังกันฝึกสัปดาห์ฝึกโหดกว่าคุณหลายเท่าอะครับมันก็ไปเทียบกับ มันไปเทียบกับเวลาไม่ได้มันเป็นแค่ guideline เฉยๆคุณจะไปนี้มากมาย cardio นะครับมันอยู่ที่คุณภาพในการฝึกครับมันไม่ได้อยู่เวลาเวลามันแค่เป็นแค่ guideline เรื่อง cardio เดี๋ยวผมก็ต้องมาเคลียร์อีกทีนะครับก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับรอย